กัลปพฤกษ์หนึ่งในต้นไม้ของพ่อ เป็นต้นไม้สารพัดนึก ต้นไม้มงคลนาม สัญลักษณ์แห่งชัยชนะ และความเป็นอิสระ ที่พ่อหลวงทรงปลูกไว้เมื่อคราวเสด็จทรงประกอบพิธีเปิดมหาวิทยาลัย เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบ ที่หน้าคณะเกษตรศาสตร์ เพื่อให้เป็นเอกลักษณ์ที่สวยงามประจำสถาบันผ่านมาแล้ว ห้าสิบ ปีที่ต้นไม้ของพ่อได้เติบโตขยายเมล็ดไปทั่วทุกสารทิศด้วยบทบาทแห่งภูมิปัญญาของสังคม ด้วยการใช้ศาสตร์วิทยาให้สมดังเป็น ปราชญ์แห่งอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง
หัวใจสั่นระรัว ฉันกลัวอะไร
นับจากก่อตั้งจนถึงปัจจุบันเมล็ดพันธุ์แห่งกัลปพฤกษ์เป็นผู้ที่มีคุณลักษณะเฉพาะที่พร้อมจะทำงานด้วยความใส่ใจ ห่วงใย และมีเจตนาร่วมที่จะมุ่งสร้างสรรค์สิ่งดีให้กับสังคม ตามคุณธรรมสามประการ วิทยา ปัญญา และจริยา
อยู่ในใจ จะออกไปแต่ขอบฟ้า แต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ มองไปไม่มีหนทางชีวิตฉันต้องล้มลงใช่ไหม หัวใจคำราม
เริ่มจากเมล็ดพันธุ์เล็กๆในรั้วมหาลัย ที่พัดปลิวตามความฝันในสายทาง ใต้ร่มเงาและสีสันของช่อกัลปพฤกษ์ ต้นไม้แห่งกาลเวลา ที่ต้องออกสู่สังคมเพื่อช่วยกันสร้างสรรค์ประเทศ จนวันนี้ เมล็ดพันธุ์ของพ่อ ได้เจริญเติบโตเป็นต้นไม้ยังรากให้ร่มเงาไปตามสายทางแห่งทางหลวงมาแล้วหลายรุ่น
สุดท้ายแม้โชคชะตาไม่เข้าใจ ใจยังคงมองไปไม่มีหนทา แต่รู้ว่าฉันต้องไปต่อไป ตรงเส้นขอบฟ้าสีครามความหวังนั้นนำทางฉันใช่หรือไม่ คำตอบอยู่กลางคลื่นลมชีวิตแม้ต้องล้มลงตรงไหน แต่ฉันก็ยังยืนยันที่จะไป
ถือเป็นความสำเร็จขั้นต้นในวัยเรียนที่สอบเข้ามหาวิทยาลัยรัฐได้นะครับ แม้ในสมัยนั้นมหาวิทยาลัยขอนแก่นจะได้ชื่อว่าเป็นมหาลัยบ้านนอก แห้งแล้ง กันดารแต่ผมก็เข้าใจความรู้สึกและอยากมาอยู่ตลอด นายนุกูลใจซื่อ
ออกไปแต่ขอบฟ้า สุดท้ายแม้โชคชะตาไม่เข้าใจ
เป็นความใฝ่ฝันที่อยากเข้าเรียนในมหาวิทยาลัย เมื่อเข้ามหาวิทยาลัยขอนแก่นได้จึงดีใจและภูมิใจมาก เป็นความรู้สึกที่ดี เริ่มต้นด้วยสิ่งที่ดี และอยากทำสิ่งดีๆให้กับมหาวิทยาลัย การเรียนสมัยนั้นเนี่ยต้องอยู่หอร่วมกัน ก็จะได้ทำกิจกรรมร่วมกัน เป็นการฝึกการเข้าสังคมตั้งแต่วันแรกที่เริ่มเรียน นายสุรชัย สุนันทพงศักดิ์
ก็ยังยืนยันที่จะไป
ทางหลวงเป็นปัจจัยพื้นฐานการพัฒนาประเทศ เราจะเห็นในอดีตนับย้อนหลังกลับไป หนึ่งร้อย ปีที่ผ่านมา บ้านเมืองของเรายังเป็นสังคมของชนบทเกือบทั่วทั้งประเทศ พอเริ่มมีการสร้างทาง การพัฒนาสิ่งอื่นๆ ก็ตามหลังมา นับตั้งแต่ทางด้านเศรษฐกิจ การสาธารณสุข การศึกษา ทางด้านการปกครอง รวมไปถึงทางด้านความมั่นคงของประเทศ การพัฒนาสิ่งต่างๆ เหล่านี้ กรมทางหลวงเป็นองค์กรแรกที่บุกเบิกเส้นทางเพื่อนำไปสู่ความเจริญของประเทศ
นึกถึงคำคำนั้นทุกวันที่ห่างกันไป
การได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติงานในตำแหน่งนายช่างโครงการก่อสร้าง และผู้อำนวยการสำนักงานบำรุงทาง ซึ่งถือว่าเป็นภารกิจหลักของกรมทางหลวง โครงการก่อสร้างทางหลวงหมายเลข สามศูนย์สี่ สายกบินทร์บุรีปักธงชัย ซึ่งเป็นงานก่อสร้างทางหลวงสายหลักที่เชื่อมระหว่างภาคตะวันออกกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีแนวทางบางช่วง ผ่านภูมิประเทศที่เป็นภูเขา ยังได้ออกแบบและก่อสร้างทางหยุดฉุกเฉิน ซึ่งสามารถลดจำนวนความรุนแรงของอุบัติเหตุลงได้อย่างมาก กว่าโครงการจะแล้วเสร็จสมบูรณ์ ก็ต้องใช้ระยะเวลายาวนานเกือบ สี่ ปีเลยทีเดียว กรมทางหลวงจะต้องก้าวหน้าต่อไปในฐานะหน่วยงานหลักของประเทศ โดยยึดมั่นความเป็นผู้นำด้านวิชาการและผลงาน สามารถปรับองค์กรให้เข้ากับการบริหารจัดการแนวใหม่ให้ได้ นายสุจินต์ เรืองพรวิสุทธิ์
ขอเพียงใครสักคน ห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา
ผมประทับใจกรมทางหลวงมากครับ เพราะเป็นแหล่งเรียนรู้ทางวิชาการที่ปฏิบัติได้ทั้งทางโลกและทางธรรม ทำให้มีความเข้าใจทั้งในเรื่องงานและการครองตนรวมไปถึงการครองคน รู้ซึ้งถึงอารมณ์ที่พึงพอใจและไม่พึงพอใจตามหลักโลกธรรมแปดของคู่กัน นอกจากนี้แล้ว สิ่งที่ผมภูมิใจก็คือได้มีส่วนในการจัดทำหนังสือคู่มือควบคุมคุณภาพวัสดุก่อสร้าง คู่มือบำรุงรักษาทางหลวง มาตรฐานการซ่อมบำรุงรักษาถนนคอนกรีต แผนยุทธศาสตร์กรมทางหลวง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายเหม โง่สิริ สมัยที่ผมเรียนหนังสือนั้นผมก็ได้รู้จักแล้วก็คลุกคลีอยู่กับงานของกรมทางหลวงอยู่บ้างแล้ว จึงเห็นว่างานของกรมทางหลวงนี่น่าจะให้ความรู้เราได้ดี พอผมสอบที่กพได้ผมก็ไปสมัครที่กรมทางหลวง และตั้งใจว่าจะไปทำงานที่กองก่อสร้าง แต่ในที่สุดก็ได้มาทำงานที่กองสำรวจและออกแบบ งานที่ทำตลอดเวลาของการเป็นข้าราชการที่ผ่านมาเป็นงานออกแบบทาง และผลงานที่เป็นความภาคภูมิใจนั่นก็คือ ทางสายพังงาบางเตยทับปุด และนอกจากนี้ก็ยังมีทางแยกต่างระดับฉิมพลี ซึ่งผมได้ออกแบบและสามารถดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จก่อนกำหนดด้วยครับ นายธงชัย จินตนาวงศ์
ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยาก
กรมทางหลวงเรียกให้ไปรายงานตัวผมก็เข้าไปรายงานตัวที่กรมทางหลวงนะ เข้ามาถึงก็เขาให้เลือกนะครับแน่นอนที่สุดก็คือคำว่ากรมทางหลวงเนี่ยคนที่เรามาทำงานเราก็อยากที่จะ เขาเรียกอะไรอยากจะโดยเฉพาะเรายัง เป็นวิศวกรหนุ่มๆเนี่ยเราก็อยากจะทำงานสายที่ใช้ความรู้ทางด้านวิศวกรรมตรงๆเลย งานก่อสร้างนะฮะไม่ว่าจะเป็นสมัยก่อนมันจะเป็นกองก่อสร้างนะกองก่อสร้างทางหลวงแผ่นดินกองก่อสร้างทางหลวงจังหวัดเต็มหมด กองวิเคราะห์วิจัยเต็มหมด กองที่อื่นเลยเลือกเขตสกลนครนะเขตสกลนครเพราะว่า เออเป็นเขตที่ตั้งใหม่ทางภาคอีสาน ก็แปลว่าจุดไหนที่เราไปทำงานเนี่ยให้มองจุดนั้นเป็นเรื่องของน่าศึกษาน่าเรียนรู้แล้วก็มอง สิ่งเหล่านั้นเป็นเรื่องของความท้าทายซะมันก็จะได้จบ นะฮะมันจะได้เขาเรียกมันจะได้มีพลังในการทำงาน แล้วผมคิดว่าเราเราก็เลยมีความสุขในแง่ของการทำงานแผนงานนะครับผมเชื่อว่าก็ก็จะ นอกนอกจากเป็นเอ่อเป็นแบรนด์ของตัวเองแล้วเนี่ยมันจะทำให้พวกเรามีพลังในการทำงานและสำคัญที่สุดก็มันจะได้มีความสุขในการทำงาน เพราะฉะนั้นผมผมอยากให้เพื่อนๆพวกเราที่อยู่จุดไหน อยู่ในตำแหน่งไหนอยู่ในจุดไหนอยู่ในที่ไหนเนี่ย ทำตรงนั้นให้มีความสุขมันจะเกิดความภูมิใจนะแล้วแล้วมันก็จะเป็นพลังของของพวกเรา แต่สิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นในกรมทางหลวงนั้นแน่นอนที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งใน เครือข่ายของเพื่อนๆมอดินแดงกรมทางหลวงของพวกเราเนี่ยผมอยากให้พวกเรา มีเครือข่ายที่ดีๆกันอย่างเงี้ยนะมีอะไรก็จะได้ปรึกษากันมีอะไรก็จะได้แนะนำกันมีอะไรก็จะได้แลกเปลี่ยนกัน คำว่าดูแลกันมันไม่ใช่เรื่อง ช่วยเหลืออย่างอื่นหรือช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องทองช่วยอะไรคือการเป็นเพื่อนกันคือการเป็นเพื่อนกันเนี่ยในที่สุดแล้วเนี่ยมันจะส่งไปในแง่ของ การทำงานในแต่ละหน้าที่อย่างน้อยที่สุดให้เรานึกว่า เราไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวละเพราะฉะนั้นไปอยู่จุดไหนตำแหน่งไหนที่ตรงตอนนั้นตอนนี้มันอาจจะยังไม่ แฮปปี้ยังไม่โชคดีอย่าลืมว่าเรามีเพื่อน พร้อมที่จะให้กำลังใจนะมีเพื่อนพร้อมที่จะช่วยกันหาทางออกมีเพื่อนที่อยู่ ใกล้ชิดพวกเราเนี่ยอีกตั้งร้อยกว่าคนพลังพร้อมที่จะเป็นหนึ่งในเพื่อนของพวกเราชาวมอดินแดงกรมทางหลวงครับ
วันคืนที่เนิ่นนาน ที่มีเราสองคน ดิ้นรนสู้ทนเพื่อความฝัน มีคำสัญญา ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวันจะโหดร้าย
ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนพัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี จะมีเราและนายเสมอ
จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย
จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเราจะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน
คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป Da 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 yeah.
ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี จะมีเราและนายเสมอ
จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย
จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน
หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป